สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MATMooT Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ quest ต่อนะครับ เป็น quest ย่อยนะครับ หลังจากที่เราทำ quest Sapha's Visit ไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนจำได้ Sapha's Visit แล้วก็ quest โดฮา นะครับโดฮา Secret Order นะครับ เราจะได้ไอตัวนี้มาถูกไหมครับ เป็นเครื่องประดับนะครับ Light of El Dicastes นะครับ ซึ่งไอเครื่องประดับตัวนี้มันนำไปทำ option ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ quest นะครับว่าทำอย่างไรถึงจะเอาตัวประดับเนี้ยไป option ได้และ option ที่ไหนนะครับอ่ะเริ่มต้นเลยนะครับให้มาในเมืองนะครับ El Dicastes นะครับ มาเมืองนี้ปุ๊บนะครับ ให้เราทำการคุยรับ quest นะครับ เพื่อเก็บนะครับเก็บ Safa Certification นะครับ ตอนนี้ผมรับ quest แล้วก็ไปทำ quest มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับอ่ารับ quest มาหก quest นะครับ quest หก quest มี เอ็น พี ซี ตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมทวนให้อีกครั้งนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับลาโปเต้นะครับลาปอนเต้ตัวที่หนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ถัดมานะครับคาลิโปนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามอยู่นี่นะครับพูล่านะครับก็เดินลงมานะครับเขาอยู่ตรงกลางนะครับรอบๆรอบๆอนุสาวรีย์รอบๆน้ำพุตรงนี้นะครับนี่ครับตัวที่สี่ทากิสนะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับแคลยอนนะครับ แล้วก็ตัวที่หกนะครับมอนทูก้านะครับ เราทำ quest รับ quest จาก เอ็น พี ซี ทั้งหกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถรับ quest ได้นะครับ ก่อนอื่นจะต้องไปที่ map ด้านบนนะครับ El Dicastes Idle นะครับด้านบนเพื่อไปลบ quest ออกก่อนนะครับ จากตัวที่ทำหน้าที่ส่ง quest นะครับ เรารับ quest จากหกตัวนี้แต่เราไปส่ง quest ที่หกตัวบนนะครับหลังจากเพื่อนๆทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ของเก็บของมาครบล่ามอนตาม quest ที่บอกครบแล้วเนี่ย ให้เราตรงมาเลยครับ ตรงมา map ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็เราเข้าไปส่ง quest นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะ ข้างในจะมี เอ็น พี ซี ยืนกันนะครับ ล้อมวงกันเลยนะ ให้เราส่ง quest อ่ะสำหรับใครที่รับ quest กับตัวกลางเมืองไม่ได้นะครับ ให้มาคุยกับตัวพวกนี้ก่อนนะครับ เพื่อลบลบ quest log ออกไปจากหน้าต่าง quest เราก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะส่ง quest เลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากผมทำมาเสร็จแล้วนะครับอ่าสามตัวสี่ตัว ห้าตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ โอเคหลังจากนั้นผมจะได้ใบนี้มาทั้งหมดหกใบนะครับ ซึ่งใบนี้แหละครับเป็นวัตถุดิบที่เราจะนำไปใช้ option เครื่องประดับตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอดูในหน้าต่าง quest ก่อนนะครับ นี่นะครับคุณไม่สามารถรับ quest ใหม่ได้นะครับนี่คือบันทึกว่านะครับ ได้คำขอร้องจากเลบอนได้มาแล้วยี่สิบสามชั่วโมงคือ quest พวกนี้นะครับ cooldown ยี่สิบสามชั่วโมงนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อหมดเวลา cooldown แล้วเนี่ยตัว quest ยังอยู่นะครับให้เรามาคุยนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี พวกนี้ที่เราส่ง quest นะครับเพื่อทำการลบ quest ออกจากหน้าต่าง quest ก่อนนะครับถึงจะรับ quest ใหม่ได้โอเคหลังจากนั้นกลับเข้าเมืองนะครับ กลับมาเข้าเมืองแล้วปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆเดินนะครับ เดินมาทางด้านซ้ายนะครับมันจะมีอ่าเหมือนโรงงานอยู่นะครับให้เข้าไปในโรงงานนะครับ อ่านี่นะครับเข้าไปในโรงงานนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเดินเข้ามานะครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับ อ่าจะเจอ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับคาเลกานะครับ ให้ทำการคุยกับคาเลกานะครับ อ่าเขาบอกว่า นะครับ please explain นะ I want to upgrade นะครับเดี๋ยวผมขอลองเลือกอ่านดู please explain หน่อยครับให้เขาอธิบายดูหน่อยนะครับ I have some craftsmen outside นะครับนี่ตึ๊ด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  equipment ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสทำลายด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนนะ Can also cast spell on equipment นะฮะ am the same but at least I don't destroy อ่าคนนี้เขาไม่ทำลายนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ทำลายไอเทมนะครับ ถ้าเกิดคุณนำนะครับ เอฟ โอ ไอ Certification นะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งถึงสาม step to you like อ๋อก็คือเขาจะออฟประดับให้เรานะครับ เขาไม่สามารถการันตีได้นะครับ ว่าอันที่คุณอยากได้จะได้หรือเปล่านะครับก็คือสุ่มนะครับเป็นการสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนะครับการสุ่มให้ว่า แต่ละออฟเนี่ยมีสุ่มได้อะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาเริ่มออฟกันเลยนะครับไม่แน่ใจว่าต้องใส่หรือเปล่าเดี๋ยวลองแบบไม่ใส่เครื่องประดับไว้ในตัวก่อนนะครับ I want to upgrade นะครับ เลือก ข้ากำลังเตรียมตัวสำหรับการอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสามขั้นนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ เจ้ามาสามารถเปลี่ยนมันได้นอกจากทำลายมันทิ้ง ก็คือว่าเหมือนจะออฟได้ครั้งเดียวนะครับ เปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ ถ้าตามคำบอกเล่านะครับ อัปเกรดชิ้นที่หนึ่งต้องใช้หนึ่งซาฟ้านะครับ ต้องการจะทำไหมโอเคนะครับ ข้าต้องการอัปเกรดนะครับ ไป โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นที่หนึ่งเป็นไงบ้าง ได้ฟรีมาหกนะครับ ได้ฟรีมาหกอ่ะ ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่นะ <laughs> รู้สึก รู้สึกดวงจะไม่มี อ่ะ ต่อไปนะครับ ลองคุยต่อนะครับ I want to upgrade อีกรอบนะครับ รอบนี้นะครับ รอบที่สองจะใช้สอง สองใบนะครับ ใช้ certification สองใบ ไปกันต่อนะครับ ข้าต้องการอัปเกรดไปเลย ดูสิ ได้เด็กมาหนึ่งนะครับ ได้เด็กมาอีกหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ I want to upgrade นะครับ ขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สามใช้ทั้งหมดสามใบนะครับ ก็ตามเลขขั้นเลย หนึ่ง สอง สาม ก็คือเรียงกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใบนะครับ ทั้งหมดรวมหกใบนะครับ โอเค อัปเกรดเลย ได้เด็กหนึ่งเด็กหนึ่งฟรีหกนะครับ ก็โอเค โอเคนะครับ อ่ะ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครนะครับที่มีตัวนี้นะครับมาใช้ออฟเล่นๆก็ได้นะครับทำ quest แล้วก็เอามาออฟเล่นๆกันนะครับอ่าเผื่อใครไม่มีประดับใส่กันนะครับ ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เผื่อใครได้ออฟดีๆนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขึ้นนะครับ ขึ้นตัว option ให้ว่ามีอะไรบ้างที่มีโอกาสสุ่มได้นะครับอ่ะสำหรับนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ quest นะครับ อัปเกรดเครื่องประดับของเมือง El Dicastes นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ